สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องครับวันนี้วันอาทิตย์วันที่เจ็ดกรกฎาคมสองพันยี่สิบสี่นะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่สิบสี่ในเทศกาลธรรมดาเป็นบทอ่านที่เราจะมาพิจารณากันบทอ่านจากบทเทศน์นบุญออกุสตินพระสังฆราชนะครับเป็น หัวข้อเรื่องเครื่องบูชาที่จะถวายแด่พระเจ้าคือจิตใจที่เป็นทุกข์ตรมตรอมท่านเขียนไว้บอกว่าดังนี้เทศไว้บอกกษัตริย์ดาวิดกล่าวว่าข้าพเจ้ายอมรับในความผิดของข้าพเจ้าถ้าเรายอมรับผิดพระองค์ก็จะให้อภัยอย่าได้ถือว่าเราเจริญชีวิตดีเราจะไม่มีบาปชีวิตของเราจะได้รับคำชมเชยก็ต่อเมื่อเราวอนขออภัยเรื่อยไปเมื่อมนุษย์เพ่งเล็งเห็นบาปของตนเองน้อยเท่าไหร่เขาก็ยิ่งสนใจในบาปของคนอื่นมากขึ้นเท่านั้นพวกเขามุ่งจะวิพากษ์วิจารณ์แต่ไม่มุ่งแก้ไขพวกเขาไม่สามารถจะแก้ตัวได้แต่พวกเขาพร้อมที่จะกล่าวโทษผู้อื่นนี่ไม่ใช่วิถีทางที่ดาวิดสอนเราว่า ต้องขอขมาโทษพระเจ้าอย่างไรในเมื่อท่านกล่าวว่าข้าพเจ้ายอมรับความผิดของข้าพเจ้าและบาปข้าพเจ้าอยู่ต่อหน้าข้าพเจ้าเสมอ ท่านไม่ได้เพ่งเล็งบาปของผู้อื่น ท่านหันมาสนใจบาปของตนเองท่านไม่ได้โจมตีแต่เพียงผิวเผินเท่านั้นแต่ท่านมองลึกเข้าไปภายในของตนเอง ท่านไม่ได้ถนอมตนเองฉะนั้นท่านจึงไม่กล้าที่จะขอให้ได้รับการทนุถนอม ท่านอยากจะระงับพระพิโรธของพระเจ้าหรือ จงเรียนรู้ว่าท่านต้องทำอย่างไร เพื่อให้พระเจ้าพอพระทัยในท่านท่านจงพิจารณาเพลงสดุดีที่ว่า ถ้าพระองค์พอพระทัยในเครื่องสักการะบูชาข้าพเจ้าก็คงจะได้ถวายแด่พระองค์แล้วแต่พระองค์ไม่ทรงพอพระทัยในเครื่องเผาบูชา ท่านจึงไม่ต้องมีสักการะบูชากันนั้นหรือ ท่านไม่ต้องถวายอะไรเลยหรือท่านจะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าได้หรือถ้าไม่มีเครื่องบูชา จงระลึกถึงวาจา ที่ท่านได้อ่าน ในเพลงสดุดีบทเดียวกันนั้น ถ้าพระองค์พอพระทัยในเครื่องสักการะบูชาข้าพเจ้าก็คงจะได้ถวายแด่พระองค์แล้วแต่พระองค์ไม่ทรงพอพระทัยในเครื่องเผาบูชาจงฟังต่อไปและกล่าวได้พร้อมกับกษัตริย์ดาวิดว่าเครื่องบูชาที่จะถวายแด่พระเจ้าคือจิตใจที่เป็นทุกข์ตรอมตมพระเจ้ามิทรงดูแคลนดวงใจที่สุภาพและเป็นทุกข์ตรมตรอม จงล้มเลิกเครื่องเผาบูชาแต่ก่อนเก่าของท่านเสียเพราะบัดนี้ ท่านทราบแล้วว่าท่านควรถวายอะไรถ้าเป็นสมัยบรรพบุรุษของท่านท่านก็ได้ถวายสัตวบูชา ถ้าพระองค์พอพระทัยในเครื่องสักการะบูชา ข้าพเจ้าก็คงจะได้ถวายแด่พระองค์แล้ว พระเจ้าข้าพระองค์มิได้ทรง ประสงค์สิ่งเหล่านี้แต่พระองค์ก็ยังทรง ประสงค์เครื่องบูชาครับพี่น้องก็เป็นบทเทศ ที่นักบุญออกุสตินนักปราชญ์พระศาสนจักร เทศสอนและก็ยกเรื่องของกษัตริย์ดาวิด ซึ่งภาวนา กษัตริย์ดาวิดอยู่ในพระธรรมเก่ามันก็ภาวนาต่อพระยาเวห์สมัยก่อนในพระธรรมเก่านั้นการถวายบูชาแด่พระเจ้าก็คือการนมัสการสรรเสริญพระเป็นเจ้าพระยาเวห์ เขาก็จะทำถวายบูชาด้วยการทำสัตวบูชาคือเอาสัตว์ มาถวายเป็นเครื่องบูชาบนพระแท่นเอาเลือดมาประพรมอะไรต่างๆนั่นก็เป็นพิธีสมัยโบราณแต่ว่านักบุญออกุสตินนั้นก็บอกว่า พระเป็นเจ้าก็ปรารถนาเครื่องบูชาอยู่เสมอ แต่ว่าเครื่องบูชาที่เป็นสัตวบูชาในสมัยโบราณนั้นผ่านไปแล้วพระองค์ไม่ได้ปรารถนาเครื่องบูชาแบบนั้นแล้วแต่สิ่งที่พระองค์ต้องการเครื่องบูชานั้นก็คือชีวิตความอุทิศตนการมอบชีวิตของเรานั้นแด่พระเป็นเจ้า ด้วยการดำเนินชีวิตในแต่ละวันของเรานั้นตามพระประสงค์ของพระองค์ด้วยการเจริญชีวิตหลีกหนีความไม่ดีต่างๆอันนี้ก็สิ่งที่นักบุญออกุสตินก็สอนแล้วก็บอกว่าในสมัยของเรานี้การถวายด้วยสัตวบูชานั้นก็ไม่ใช่แล้วไม่ใช่เป็นเรื่องของวัตถุแต่ว่าต้องถวาย ชีวิตของเรานั่นคือจิตใจของเราหัวใจของเรานั้นกับพระเป็นเจ้านั่นคือการประพฤติปฏิบัติตามจิตอารมณ์ของพระองค์นั่นเองนั่นคือการถวายบูชาที่แท้จริงวันนั้นพี่น้องชีวิตของเราในแต่ละวัน นะเราไปร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณหรือว่ามิสาเนี่ยนะไปทำร่วมมิสาใน วันอาทิตย์เนี่ยวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนี่ยเราไปร่วมถวายเรามาร่วมถวายมิสาเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่มาแล้วก็มาสวดภาวนามาใส่ถุงทานอะไรฉะนั้นแต่ว่า มันมีความหมายลึกซึ้งกว่านั้นก็คือการมอบทุกครั้งเมื่อร่วมบูชาขอบพระคุณก็คือการมอบชีวิตของเราแด่พระเจ้าด้วยการนมัสการสรรเสริญพระองค์และ รับพระวาจาของพระองค์ในบูชาขอบพระคุณที่เราได้ยินได้ฟังนำไปปฏิบัติเป็นภาคปฏิบัติจริงๆในชีวิต ที่กลับไปบ้านไปเจริญชีวิตในสังคมที่ตนอยู่อันนี้คือคือสิ่งที่ พระเป็นเจ้าปรารถนาให้เราถวายบูชาแบบนี้ นมัสการสรรเสริญพระเจ้าด้วยกิจการด้วยการกระทำไม่ใช่ด้วยคำพูดหรือคำสวดภาวนาเท่านั้นคำพูดคำสวดภาวนาขับร้องในวัดอะไรดีละ การรับศีลมหาสนิทในบูชาขอบพระคุณก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ให้พระองค์เสด็จมาประทับและเราก็นำพระองค์นั้นไปกับเราแล้วพระองค์ก็จะพาเราไปในหนทางที่ถูกต้องหนทางที่จะทำให้เราสามารถเจริญชีวิตและเป็นชีวิตที่ดำรงอยู่และก็สามารถเป็นชีวิตที่จะทำให้เรานั้นเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์และกับเพื่อนพี่น้องในโลกนี้ได้อย่างแท้จริง ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด